ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ ยังไม่ต้องรีบทำงานนะจ๊ะน้องแบม ไงหลับดีไหมเมื่อคืน ดีใช่ไหม <laughs> อากาศดีนะ
เดี๋ยวเบิ่งสาวโรงงานเนาะคือไม่ก็ดอกเรียกแท้โรงงานเฮาแม่
โกบอ
อ้วนแล้วพุ่นน่ะ เบิ่นเบิ่นเป็นเวรปะโท
สาวโรงงานน้ำพริกแม่ทองนาค
สาวโรงงานน้ำพริกมันบ่ซื้อ
<laughs> เปิ่นวันตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้มองเห็นสาวโรงงานมีความสุขคักได้เนี่ย
เออเปิ้นเวินเป็นเวรเว้ย
<laughs> หน้าขาวปุยลุยติ
หน้าขาวปุยลุย
<laughs> โอ้เนี่ยค่ะมุมมอง มองเห็นสาวโรงงานนะคะ
โอ้ต่อไปนี่มันสิได้ระมัดระวังเด้นี่
หรือว่าอย่างน้อ
เอาระวังอย่างเขามาจีบสาวโรงงาน
โอ้
เอา
อันนี้ก็สาวนะเนี่ย
พูดเด้พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะพูดมันได้เพียงพูดน่ะ
มีผู้เดียวหนึ่ง
เอากับผู้เดียวกับว่าผู้เดียวตัวกับผู้อื่นก็ผู้อื่นก็สาวโรงงานก็ได้ นั่นนั่นก็สาวนะ
<laughs> เศร้าเหมือนกันนะพี่เล็กเนาะ เออ
ยังยังพ่อใหญ่แหวง
เขาตื่นเขาตื่นมาแล้วเขามองมาฝั่งนี้เขาชื่นใจเขาเห็นสาวโรงงานหนาปุยลุย
อ้าว
ขาวเปิ้นเวิน
อ้าวแล้วในห้องตัวเองอ่ะเป็นไง
<laughs>
อ่าพ่อใหญ่แหวง เออ
เออ อะไรเลย
เอาเงินเดือนครับเงินเดือนครับ
อืม
เงินเดือนพ่อใหญ่แหวง
อามารับทรัพย์
ตากระยายยังไม่ได้รับเลย
อ๋อ
มาแล้วอ่าโอ้โหใส่เสือ
เออไอ้ ภาพให้เขาอย่าง
โอ้โอ้โอ้เป็นหยังนี่
มากระแลง ใส่เสือมากระแลงแตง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 
เอาได้อาบน้ำหรือเปล่าล่ะ
บ่ทันอาบแล้วผู้น่ะผู้บอล
อืม
เฮ็ดยาหกใส่บอลใส่หยังเละเทะไปหมดเลย
อ่ะอ่ะ
อ่า
อวยพรเนี่ย อวยพรขับรถเดินทาง
สาธุ
ปลอดภัย
ครับ เอาไม่ใช่แหวงโอ้มาซ่อมสาวแต่เสาเลยเนาะ
โอ้ยส้มสาวตัว
โอ้ย
ครับ อืม
สาวโรงงานเฮามันงามเด้ล่ะ
เอ
อืม
มันสมบูรณ์แล้วมันสมบูรณ์มันเลย
อ
เออ
งาม
โอเค
<laughs> มันอ้วนติ
เลย
อืม
<laughs> เสียตาเถา
แล้วเมื่อกี้
เอาเท่าตัวมันยังคอยดูลูกดูหลาน
ตาพรมาเอาเงินไปซื้อของเปล่า ได้มาเอายัง
หืม ยังมันบ่ทันมาเอาเด้
ยังไม่ได้เดินมาเลย
อ๋อเหรอ
สำรานสำรานเดี๋ยวเขามา
เขาจะไปซื้อ
แม่มีรถผ่านไปเมื่อกี้
กับคุณนายชาย
มันไปซื้อหยัง
คันใหญ่เลย
เขาจะไปซื้อข้าวของอุปกรณ์อะไร
ช่างสำราญมา
มากับภรรยา
เอามันมันได้มาเอาเงินน้ำไผล่ะ
เอาที่เอาน้ำเจ้าตัว
ก็ก็เอากับพ่อไปก่อน
<laughs>
ได้
เดี๋ยวเราไปอยู่บ้านคุณรัฐก็ได้ โอ้โห อย่างงามอ่ะ
อุ้ยยังไม่ได้สร้างเลยอย่างงาม
คนโสดไปอยู่หมองไหนกันได้ตัว
อ๋อ พอน้องมาก็จะต้องมีที่นอนเพิ่มอีกหนึ่ง
หนึ่ง
เอาใครมาอีก
เออ
แต่ยังว่าคุณนายไส้มากกับสามี
โอ
เอาไม่เห็น้ลูกสาวเหรอเมื่อกี้
คุณยายไส้บ่ยากคุณยายไส้บ่ต้องยากน้ำที่นอนคุณยายไส้เลย
คุณนายไส้กับบ่อยาก คุณนาย
อืม
บ่ยากจังน้อย
ไส้ว่าแต่มีเต้นหมองไหนก็ได้คือกัน
อืม แม่ครัวจิน
จ้ะ
ตื่นกี่โมงกี่ยาม
ตีห้าสิบนาที
ตีห้าสิบนาที
ห้า ตีห้านั่นแหละค่ะกว่าจะไอทำความสะอาดชำระร่างกายตัวเอง
อ๋อ <laughs>
<laughs> มันกระตือจัง้สี่ล่ะ
โอ ย อันนี้ก็ปลุกคนอื่นทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
จ้ะ
เขาเอิ่นอีหยังก็
ขัวงานแต่ง
คั่วงานแต่ง เออ จริงๆด้วย
<laughs> ขัวงานแต่ง
เออ ใช่ใช่ตอนเราเด็กๆเนาะ
แมนจ้ะ
ถ้าใครจะแต่งงานจะต้องมีเมนูนี้นะ
เมนูนี่ เมนูนี้เป็นหลักเลยไม่ว่าบ้านไหน
เออ เขาเรียกว่ากะหล่ำไอ
ผัดกะหล่ำใส่หมูสับค่ะ
ผัด ผัด อ๋อ
แต่เขาเรียกคั่วงานแต่งเมนูใหม่
อืมเออ จริงๆจริงๆอีกอันนึงคือแกงเส้นห่อนเด้อ
<laughs> แมนค่ะ
<laughs> แกงเส้นงานแต่งอ่ะ
งานแต่ง
เออ แล้วทำทำเยอะก็อร่อยตักกินผักเยอะๆหน่อยนะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วในซึ้งอะซึ้ง
นึ่งปลาค่ะ
นึ่งปลา โอ้
แล้วทำแจ่ว
นี่เมนูสุขภาพ โอ้โหปลาทับทิมนะคะเอออ้าวสองเมนูแป๊บเดียวนี่ตื่นตีห้า
ค่ะ ค่ะเสร็จละ
ได้มาสองเมนู
ทำแจ่วกระจบ
แล้วอ๋อตำแจวติ
จ้ะ
อืมแจวปลาร้าบ่
ไอ้แจ่วไอ้
หรือแจวแจวป่นไอ้แจวพริกป่น
แจ่วไอ้พริก พริกขั่วค่ะ แล้วก็นี่ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคหน่อยนึง
อ๋อ
กินได้แล้ว
อ่าคั่วงานแต่งของเราก็มีสีสันขึ้นมาเลย
จ้ะจบแล้ว
อืม
ก็ต้องผัดโดน เพราะว่ามันสิเละแค่นี้แหืละค่ะ
อ ม กะหล่ำให้มันมีความกรุบๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
อืม
จบ ตักใส่หม้อ
คั่วงานแต่ง
คั่วงานแต่ง
อุ้ยมีเมนูที่สามโอ้โห
ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวที่เหลือหนูก็มาต้มไปเลย
อุ้ยหอม
ที่ต้มซุมื้อละปะเนี่ยไว้
หอมมาก แม่ครัวจินหอมมาก ต้องเรียกแม่ครัวจินนะคะ
<laughs>
<laughs> เออแล้วก็โดบกาแฟไปด้วยจ้ะอ่าจ้ะ
อืม
<laughs>
กาแฟดำรสพุง
ถ้วยที่เท่าไหร่นะคะพี่สิ กี่ถ้วยแล้วนี่ อ๋อนี่ให้น้องเหรอ
ครับ
พี่สำรินเขามีน้องสาวนะคะ ชื่อว่าพี่สำรวยนะคะ <laughs> สำรินสำรวยสำราญเอ้ยต้องต้องสำรินสำราญสำรวยอ๋อน้องสาวคนสุดท้องอ๋อ
รวยทำดี ยังมีน้องชายอีกคนนึง
เหรอ
น้องชาย
ชื่อสำอะไรฮะ
อันนั้นไม่ถือซ้ำไปถือสุสุชาติ
สุชาติโอ้มีสอเหมือนกันนะคะ อันนี้ไปให้น้องสาวนะคะ นี่น้องสาวกำลังถูบ้านอยู่ เมล็ดจะหมดหรือยังอ่ะ
นะครับ
เมล็ดกาแฟมีไหม
มีครับ
โอเคถ้าหมดก็ ถ้าหมดก็ให้พี่เพชรเอามาแล้วกันค่ะ อ่าทีนี้ก็ตักราดใครราดมันเลยนะคะดูแลตัวเองได้เลยแม่ครัวเตรียมมาให้หมดแล้ว
วันนี้
อื
มี
ม อันนี้ฝีมือพี่เล็กแต่เมื่อคืน
พี่เล็ก
อันนี้อุ่นนะคะแกงป่า
อืมผัดกะหล่ำอืม
ขัวงานแต่ง
โอ้แม่นอันนี้ ชอบกินนะสมัยเป็นเด็กอ่ะเราเวลา
พูดเหมือนกันเลย
เราไปงานเอาก็คนเด็กหน่อยเนาะ
นั่นนั่น พูดเหมือนกันเป๊ะ
เด็กน้อยต่างจังหวัดเนาะก็จะไปหากินผัดหมี่กับเอ่อขวดไอ้ไอ้นี่ตัวขวดกะหล่ำปี
ขัวกะหล่ำ มันเป็นของหายากเนาะขัวกะหล่ำเนี่ยเนาะ
แล้วมันจะออกรสหวานๆไงเด็กน้อยก็ชอบกินมันต้องออกหวานหน่อยนึงโอ้นี่ข้าวต้ม
เออ อันนี้อันนี้ข้าวต้มใส่หอมเจียวอันนี้น่ากินมาก
อ่า
พี่กำพูตักเผื่อหน่อย
อันนี้เรากินข้าวต้มนี่ดีกว่า
จ้ะกับไข่ต้มเนาะโอเคแล้วก็มีนึ่งปลาให้แม่ด้วย
ทางโน้นมีอะไรกันอ่ะ
นึ่งปลาค่ะ
โอ้ครับผม
เอาไว้ให้แม่แล้วสิมากินอันนี้อยู่นะจ้ะ
ยังยังเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้นั่น กินได้เลยไหมล่ะ
หมูเหรอ
จุครับจุ
มา
โอ้โหใครเอามาให้นี่
อืม
เอามาจากตลิ่งชันครับ
โอ้โหเราก็ไปซื้อมาสามสี่โล
เอาไว้ทำกับข้าว
ดีแล้วดีแล้วเอามาสมทบไว้ แม่ครัวจะได้มีหมูทำเยอะๆตอนนี้เราก็จะกินข้าวต้มกันนะคะ
ทุกวันนี้ป่านมีงานบุญวะทีนี้
<laughs>
แต่กินข้าวต้มนี่นะ อืม
แซ่บบ่
ก็แซ่บแต่ว่าปากของคนที่เพิ่งหายไข้อ่ะ มันก็จะกินอะไรแบบอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ว่า ผมว่าถ้ามันมีอีกสักอย่างหนึ่งนะ ขิงดอง ขิงดอง
ขิงดอง
จะเสริมรสเดี๋ยวไปเอามาให้
เหรอ
ขิงดองของเรา
เผื่อเด้อเผื่อนำเด้อ
เอาว่าเอานี่บ่เอาพุ่นสิ อ่ะว่าเอานี่บ่
อ๋อพี่จ้อนี่ไง
นี่ค่ะ
เอาเหรอ
จ้า
แล้วแช่ไว้ก็มี
อืม
จะได้มาที่ตู้เหรอจ่ายตังค์ด้วยนะ
มาพี่เล็กกินข้าว ตักถ้วยน้อยๆก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวกินบ่พ่อจะ ตักซ้ำเด้
มาแล้ว
อืม
นี่ครับ
เอาเลยค่ะ เอาลูกโดดหน่อยไหม
ขิงดองด้านแม่ทองนาค
ลูกโดดไม่ต้องจ้ะ
สั่งได้นะครับ
อืมอร่อยอ่ะ ข้าวเย็นยิ่งอร่อย
อืมมีรสชาติขึ้นมา
เข้าเลยจี๊ด
สมุนไพร ก็ยังชั่ว
อืม อืมจี๊ดขึ้นมาเลย
งานการไม่ทำเดี๋ยวไล่ออกเลย
นะ
เดี๋ยวไล่ออกงานการไม่ทำ
บอกอันนี้คุยกับพี่กำภูใช่ไหม
เหรอ
ใช่ครับ
กินแต่ข้าวสิ ตื่นเช้ามากินแต่ข้าว
ตื่นสามารถกินกวนมูกันยังวะ
กินก้อนหมู
งานการกับบริเฮ็ดดอกวะ
อืม
อืม
ช่างสำราญจะไล่ออกแล้ว
งานการไม่ทำ
งานการไม่ทำ
กินไหม
เดี๋ยวกินนะไม่ไป
นี่ไงพี่น้องเขา สำรินสำราญและสำรวย
โอ้โห ตระกูลคณะสัม
เขาขายใบหนึ่ง เอาเลย
สมัยก่อนก็มีเพลงเนาะ สำรวยลืมคำอะไรนะ
เพราะว่ามาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ลืมนะ
ใช่ไหม อ่าเหรอ
จำได้แม่นเลยนะ
จำได้แม่นเลยเหรอเงินเหรอเห็นไหมเขามีมุกนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ต่อไปเนี่ยโอ้โหนะ
เดี๋ยวทำงานต้องเรียนแน่
ตั้งคณะได้นะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แต่พี่ชายเขาก็เป็นคนตลกอยู่แล้วนะไอ้ไอ้หน้าขาวอ่ะไอ้หน้าขาว
เออ
ขาวแปดโมงไง ตักแว่นมาให้แม่แล้วแม่มามา
ลูกค้ามาแล้ว
ขาคนแรก
ได้กลิ่นว่ามีข้าวต้มว่างั้น ก็เลยจะมากินข้าวต้ม
อ๋อ
ปลาก็ตักไม่ต้องไม่ต้องใส่จานก็ได้เนาะ
นั่นน่ะหนูเอานั่นข้าวต้มก็กินง่ายได้ละเนาะ
เอออ๋อ
จ้ะเอาให้แม่นะ
ได้หมด กินข้าวต้มมั่งกินปลามั่งก็ได
จ้ะแม่น
้
กินปลาเยอะหน่อยก็ได้
ปลาก็มีจ้า
จ้ะโอ้ยนี่
ปลาทับทิมนึ่งค่ะ
อืม โอ้โหแจ่ว
แจ่วอะไรอ่ะพี่จิน
แจ่วมะเขือเทศ
นั่น
ใส่กับไอ้
โอ้
อืม
นี่เรากัดใส่น้ำปลาร้าไม่ต้องน้ำชิมดูละ
โอ้คุณยายแจ่วบะเขือเทศใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเออ
โอ้กินกับปลา
โตโต
ไม่เอาใครมากินกับปลาน้ำนั่น
ด้วยใช่ไหม
กินไรกันเนี่ยตี
อือกินให้เบิด
<laughs> แม่เขาจะให้เน้นปลาด้วยพี่จินนะอย่าเลี้ยงข้าว
แม่ ใช่เอากินไปเลยจ้ะแม่ นี่ค่ะตะเกียบ
เขาเหมาะกับการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุนะเนี่ยแม่ครัวคนเนี้ย
พี่จินถ้าน้ำพริกถ้วยใหญ่เราเราตักไว้ตรงกลางแล้วก็ถ้าเสิร์ฟผู้สูงวัยก็เล็กๆ
ได้ค่ะ จ้ะ
มากินยัง
เพราะว่าเขาจะกินไม่หมดหรอก
ค่ะ
มากินยัง
กินแล้วค่ะแม่กินเมื่อกี้
นะ กินเรียบร้อยแล้วแม่
กินข้าวต้มสบายดี
ใช่
ปลานิล <laughs> กินเนื้อปลาเยอะๆกินข้าวน้อยๆกินผักหลายๆ ตอนเมื่อวานนี้นะคะมี เอฟ ซี ส่งข้อความบอกว่าได้ยินเสียงบ้านนี้ไอแคกๆ เขาก็เลยแนะนำว่า ให้เอาใบฟ้าทลายโจร มาต้มแล้วกินน้ำ
หมดแล้วเหรอ ไม่ใช่นี่ต้มมะเขือหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมด นี่เอามาดูค่ะปรากฏว่าคุณตาแหวงกิน แม่บอกไม่ไอเลย
เหรอ
ดีกว่าน้ำผึ้งคุณอีกนะ
โอ้แต่มันขมจัด
แต่ขมอ่ะเรื่องขมไม่ต้องห่วงแต่พี่ละลายน้ำถูกต้องแล้วค่ะ
เอา เอาซะหน่อย
เทเทละลายน้ำเพราะว่ามันจะช่วยให้หายไอได้นะคะ
งั้นเอาซะ
พี่กำพูต้องตั้งต้องกั้นต้องกั้นใจกินเลยค่ะกึกอึกอึกไปเลยค่ะเพราะว่า
เจือจางเลย
มัน ทั้งเจือจางแล้วก็กินไปเลยค่ะ คือดีเราก็กินนะเราไม่ไอสักแอะเลยเนี่ย
เหรอ
หายหายแล้วหลับสนิทเลย เอาละพอละขมขมยิ่งกว่าบอระเพ็ด
ผมว่าต้องเติมน้ำหน่อยละ
ไม่ต้องไม่ต้องดูดเอาพี่กำพูอย่าให้มันโดนลิ้นเอาเอาหลอดดูด เอาถ้าพี่ไม่ไม่ไหวเอาหลอดดูดค่ะหลอดปื๊ดเข้าไปเลย อยากหาย คนอยากหาย ขมติดลิ้น
อืมขม
พี่ลิ้นขมมาก
ออกผมดิ ไอ้นี้ก็
แต่ดีมาก ดีมากนะคะอันนี้ใครมีต้นฟ้าทลายโจรนะคะ
เขาเรียกว่าไอ้นี้
หายไอจริงๆค่ะพี่ลิน
หวานเป็นลม
ขมเป็นขมเป็นลมเหมือนกัน
มีมีเยอะไหมของเรา มีเยอะไหม
คมผ้าไปหาหมอ
อย่าให้ขาด
<laughs> อะไรนะพี่เล็กอีกทีดิ
หวานเป็นลมคมผ้าหวานไปหาหมอไง
อ๋อ
คืออะไรนะ
พ่อหวานก็เป็นลมไปแล้ว
คมมึงพาไปหาหมอผมต้องพาไปหาหมอ
เป็นไงได้อีกหนึ่งมุกแล้ว
เออเขามีมุกในตระกูลนี่นะ
<laughs>
แต่ละคน
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮีกำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮี
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้